โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีวัยรุ่นที่น่ารักนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Farming Simulator สิบเก้า นะครับ วันนี้ครับมาอยู่กับสังคมนิยมนะฮะนี่ครับเป็นเอ่อ Isuzu Rocky นะนี่ฮะ สังคมนิยม Rocky ครับผมรถเก่านะครับผมนี่ก็คันนี้เป็นรถลูกค้านะครับผมก็ยืมลูกค้ามาเล่นนะฮะคันนี้เป็น Rocky ครับ ก็ลูกค้าเขาส่งมาตกแต่งนิดหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวจะพามาถมดินนะฮะปรับพื้นที่ตรงบริเวณลานกว้างตรงนี้นะฮะ นี่เลยครับก็น่าจะหลายรถอยู่นะ นะครับใช้สิบล้อวิ่งนะครับ เดี๋ยวพาไปขนดินนะฮะใน บ่อดินบ่อใหญ่นะครับ วันนี้ก็มากับเสียปาล์มนะฮะนี่เลยครับหลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานนะครับผมหายไปหลายคลิปเลยนะฮะ มาวันนี้นะครับล็อกกี้ออกงานคู่ครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ นี่เลยครับเดี๋ยวให้คนขับแมคโครไปก่อนนะฮะ นี่ เราก็มาขับรถไถนะฮะเหมือนเดิม <laughs> นะครับ มีการแบ่งหน้าที่กันนะฮะทุกคนนะ ล็อกกี้ครับล็อกกี้คันนี้ครับคลาสสิกมากเลยนะฮะ มีแบบคราบดินโคลนด้วยนะฮะรถไม่ได้ล้างนะครับ <laughs> แต่ว่าทรงทรงได้อยู่นะคันนี้นะครับ มาเดี๋ยวพามาดันนะครับผม เฮ้ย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 ชนอะไรอ่ะชนอะไรอ่ะเมื่อกี้อ่ะ โอ้โหทางลงครับ นี่วันนี้ครับ พามาลงบ่อดินครับโคตรลึกนะฮะ เป็นบ่อใหญ่เลยนะทุกคน ทางลงโคตรอันตราย มันลงได้ทีละคันใช่ไหมน่ะ
ได้ครับ
โอ้เทเลอร์นี่จอดเกะกะมากเลยครับ ขับเทเลอร์ไปจอดที่อื่นดีกว่าป่ะ เทเลอร์ใครก็ไม่รู้นะฮะ
อย่างนี้ก็ไม่ ไม่รู้เอาไปโยนไว้ไหนอีกนะลุงนะ
ไม่ไม่ไม่ผมเป็นคนดีไงผมจะจอดไว้ให้
อ๋อ
นี่โอเค วันนี้คนขับคนขับง่วงนอนมากเลยว่ะฟาร์มวันนี้
อ๋อ
ไปหาขับรถไถเราดีกว่าว่ะ
กันครับผม
ไปหาขับรถไถเราดีกว่า
เต็มแล้วนี่
ฮะ
เต็มแล้วเต็มแล้ว
เอ้าอะไรวะ เดี๋ยวให้ล็อกกี้ขึ้นมาก่อน เชดเขาจะดันขึ้นทางนั้นเลยว่ะ โอ้โคตรเก่านั่นน่ะ โอ้โห ไอ้ปาล์มของเองวางเครื่องอะไรมา
สามหกครับผมหก ยู แซด
นี่ของเรานี่วางเครื่องสามแปดมาครับ ผมสายหมกอยู่แล้ว
เนอะมีขิงนะมีขิงนะให้เราให้เราบอกก่อนนะว่าเครื่องอะไรอ่ะเขาจะขิงทับนะ
<laughs>
<laughs>
เฮ้ยเดี๋ยวนะไอ้ปาล์มอะไรวะน่ะ เอ้ยกองดินมันขึ้นด้านบนด้วยว่ะ
อะไรวะ
เฮ้ยกองกองดินแม่งมันขึ้นด้านบนด้วยเว้ย
มันเป็นรถอ้อยไง
ชิบหายแล้ว โอ้ตาย
<laughs>
โอ้ดูดิ เอ้ยเดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยน
เปลี่ยนรถไหม
เปลี่ยนรถดีกว่าว่ะเดี๋ยวเอารถคันใหม่มาดีกว่า
<laughs>
เอส เค
ไปครับผมเต็มแล้ว
มี มีมีคันไหนบ้างวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาฟูโซ่ก็ได้ไหม เออเนี่ยฟูโซ่แก้ขาดได้อยู่เว้ย เดี๋ยวไปเอาฟูโซ่เสียปามาดีกว่า <laughs> โอ้โคตรอายว่ะ
โอ้ยลำบากเราตักตักดินใหม่อีกเนี่ย <laughs>
<laughs> โอ้ตายแล้วเททิ้งเท
ใช่ไหมเทเอาเทตรงนี้น่ะเทตรงนี้น่ะ
ตรงไหนตรงไหน
ที่ผมยืนน่ะ
โอ้ยชิบหายแล้วรถบัก <laughs> โอ้ย โคตรเซ็งเลยอ่ะรถบักว่ะ ดับเลยดับเลย โอ้โหทำไมมันไปแบบนั้นวะ เอาไอ้ปาล์มติด
นะ ลากหน่อยครับผม
ติดติด ไปไปไปจอดไปจอดที่เดิมนะ <laughs> โอ้ ว่าจะขิงสักหน่อยเว้ย
<laughs>
โอ้ตายแล้วเอาไว้จอดเข้าป่าเลยอะ ส่งรถมาอย่างเท่เลยครับผม โอ้โหรถบัสนะฮะ ดีนะมีสำรองอยู่
ใช่ไหมถอยรถได้หน่อยไหมถอยมาอีกนิดนึง
กำลังไปครับกำลังไป ถอยรถคันไหนครับ มาครับฟูโซ่ก็ได้มา เราไม่ติดอยู่แล้ว นี่ เชดฟูโซ่ก็สวยเหมือนกันนะ นี่โคตรเท่ว่ะ ไปครับ สุดท้ายเรารถเสียปามานะฮะ ขิงกันเองครับ ขิงกันไม่ลงแน่เลยครับ รถตัวเองนะ
ไม่เป็นไรครับรถบ้านเดียวกันครับผม
ใช่เหรอ นี่เฮ้ยมันขึ้นมันขึ้นไหวอยู่นะ เนี่ย เฮ้ยแรงแรงแรงคันนี้ คันนี้แรงเว้ยปาล์ม เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เออ
เบรกไม่อยู่เบรกไม่อยู่ โอ้เชี่ยแรงมากเลย มาครับรถไถตอนนี้ รถไถโดนวางงานแล้ว เดี๋ยวขับเอ่อรถดัมไปจอดก่อน เฮ้ยปาล์มเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จอดรถดัมไว้นี่ก่อนเดี๋ยวพี่ดันรถไถก่อนดีกว่า พี่ว่าดันดันไม่ทันแน่เลยว่ะ
ได้ครับผม ถ้าแล้วผมว่าไม่ทันอยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวดันก่อนเดี๋ยวดันก่อน อ่ามาเดี๋ยว ไปขับรถไถก่อนรถไถเราเปื้อนนะหลังจากที่ไปมุดขี้ดินโคลนมาครับ รถไถเราแบบ ไอตัวอันนั้นมันเปื้อนอะอะไรวะไอที่ดันมันอะ นี่โอ้โห
ขับแมคโครเหมือนเดิมครับผม
ธรรมดาครับ
จะได้คนขับแมคโครสักคนอ่ะขี้เกียจขับแล้ว
ไอเปาไอเปาบอกขี้เกียจขับแล้วไอเปาบอก
<laughs> มันมันไม่ได้ไปไหนอะครับแมคโครอะอยู่กับที่ หมุนไปหมุนมา
ไม่ถ้ามันวิ่งหลายๆคันอ่ะมันถ้ามันวิ่งหลายๆคันอ่ะมันก็ได้อยู่
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวรอพี่เกมมากลับจากทหารก่อนนะ
เป็นไงเออ ใครสั่งทำแมคโครมาเนี่ยต้องต้องขับอ่ะ
<laughs>
นี่ดูดูเรานี่เราไม่ได้สั่งทำแมคโครกันเราเราไม่ต้องขับ เราทำรถไถนี่เห็นไหม เราขับแต่รถไถเลย <laughs>
เจ๊สองกำลังไปครับ
รถไถนี่เอาไปแต่งใหม่ครับดีกว่าเดิมเลย นี่ดูดิ โอ้เข้ามากันสองเที่ยวแล้วอ่ะ เรายังดันไม่ไปไหนเลย ปั๊มเอเราเราไปลากไม้กันไหม
ฮะ
ไปลากไม้ไหม
ลากไม้
เออ
วันหลังวันหลัง ไม่ได้เอารถเข้ามาเร็วเนี่ย
ไม่คลิปคลิปหน้าเราไปวิ่งเกษตรใช่ไหม
ใช่ครับผม
ไปขนอะไรวะ
ไม้เลื่อยไหมไม้สัก
อ่าได้ได้ได้ เอาไปส่งไหนอ่ะ
นั่นมีโรงโรงงานไม้อยู่
เฮ้ยวันนี้เราดันดินแบบเสมอกิฟเลยว่ะ สงสัยวันนี้ เอ่อวันนี้ข้อมือเว้ย
ไม่ครับดินแบบนี้มันดันง่ายครับผม
ไม่รถไถผมมันแรงก็บอกมาเหอะ
เดี๋ยวให้ไปเจอกันแบบไทยครับผม <laughs>
โอ้รถรถไถ
จำคลิปที่แล้วได้ไหมที่เราไปถมสระกันน่ะ
จำได้
<laughs>
<laughs> เดี๋ยว
แท็กเตอร์ต้องมาช่วยคิดดู
ต้องเอารถแทรกเตอร์มา แทรกเตอร์ยังจะดันไม่ไปอ่ะ ไปดันไปดัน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 เอ้ยรถไถหัวทิ่มแล้ว ไอ้ปาล์มมาอีกเที่ยวหนึ่งนี่น่าจะพอดีมั้งนี่ ปึ๊บ
โคตรชันนะทางขึ้น
โอ้เสียดายล็อกกี้อ่ะ เฮ้ยมาแล้วเว้ย โอเคครับเทเท เดี๋ยวปาล์มจะเสร็จแล้ว
ครับ แรงๆนะครับ
แรงอยู่ครับ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยแป๊บเดียวจะเสร็จแล้วนี่
โอ้ยขับช้าจังเลยครับ
งานเนี้ยบเลยนะนี่ เฮ้ยสิบล้อใครจอดเกะกะวะ
น่าชนชนฝาท้ายผมครับผม ทำไมเบรกไม่ค่อยอยู่เลยครับเนี่ย
มัน เอ่อ มันมันเก่า
เช็คเบรกหน่อยนะครับ
มันเก่าแล้วครับ มันเก่าแล้ว อันนี้เวลาจะเบรก
คนขับขาลืมปะเนี่ย
จะเบรก จะเบรกทีนึงนี่แบบต้องสับเกียร์แบบ ถ้าเดินหน้าเนี่ยต้องแบบเปลี่ยนเกียร์ถอยหลังอ่ะ เอาไว้ดึงเบรกอ่ะ จริง เนี่ย อ่ะ เดี๋ยวดันตอนนี้เสร็จก็พอละ อืม โอ้
ขอด้านหน่อยได้ไหม
อ่า เห็นไหมเขาเขาอยากขับรถหล่อไง นี่
นะครับเป็นไหม
อ่ะ ไปครับผม เสร็จแล้วครับ วันนี้นะทุกคน อ่ะ นึกว่าจะไม่เสร็จนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็
ก็ยังไม่เสร็จนะครับ <chuckles>
<laughs> คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ